สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับทางร้านของเรานะคะ วันนี้นะคะมีลูกค้านะคะ inbox มาเยอะมากเลยนะคะ ว่าทางร้านของเราเนี่ยมีตู้เสื้อผ้านะคะ ขนาดไหนบ้างที่สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เป็นจำนวนมากนะคะ ก็จะเป็นสินค้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็จะมีความสูงอยู่ที่ 185เซนติเมตรนะคะ ความกว้างของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ขนาด 45เซนติเมตรนะคะ จะมีประตูเป็นบานเลื่อน 2 บานนะคะ แล้วก็จะมีกระจกใสนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เป็นบานใหญ่เลยจุใจมากๆเลยค่ะ เราไปดูด้านในกันเลยนะคะสำหรับบานเลื่อนของเรานะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ ก็จะมีราวแขวนนะคะ สามารถแขวนเสื้อผ้าได้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ และก็สำหรับชั้นวางของเรานะคะ ก็จะมีให้อยู่ 2 ชั้นด้วยกันสามารถพับผ้าเก็บได้เยอะเลยนะคะ ข้างล่างนี้นะคะก็จะสามารถวางเป็นตะกร้าเล็กๆ ก็ได้ แยกเป็นจำนวนประเภทของผ้าได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสนใจก็สามารถทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นเก็บเงินปลายทางนะคะสำหรับราคาตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 2,390 บาท ทักเพจมาในวันนี้นะคะ ก็จะลดไปให้เลย 10%สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทางเพจรอตอบอยู่นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย.